สวัสดีค่ะ รีวิวของเล่นกันนี่นะ จะเป็นเจ้าปลาหมึกร้องเพลงนั่นเอง อุ้ยอุ้ยจะได้สีอะไรให้ทายสีนี้หรือสีนี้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 
สีชมพู
เฮ้ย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 สีชมพู น้องชีต้า spoil ทำไม
ชิต้าก็ไม่รู้
โอ้วิ่งเร็วมาก นี่นะจะเป็นเจ้าหมึกสีชมพูวิ่งได้มีเสียงเพลงแบบนี้นะ อันนี้ตัวอะไรน้องชีต้า
ข้าว
ว้าวข้าว มีไฟที่ตาด้วย ไดโนเสาร์พันธุ์อะไร
ไดโนเสาร์
ว้าว ข้าววัว โอ้ ม้าโพนี่สีราชา ไฟเทคข้างหลังตูด ฟรอกกบ horse ม้า ตัวสุดท้าย elephant สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะ บ๊ายบาย